สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อัปเดตลิ้นจี่คือเก่าพี่น้อง มาติดตามการออกดอกของลิ้นจี่ นพ.1 มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 11 ธันวา อากาศก็บ่หนาวคักพี่น้อง ก็รออากาศหนาวอีกแป๊บหนึ่ง ก็เบิ่งพยากรณ์อากาศว่าวันที่ 17 อากาศหนาว หนาวเย็นสิลงมาพี่น้อง ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมาะสมที่พี่น้องสิให้น้ำลิ้นจี่ที่ออกดอกแล้วพี่น้อง เพราะว่าคิดว่าการให้น้ำช่วงอากาศหนาว หนาวซ่อยกด นี่ครับ กดใบยอดที่เขาจะกลายเป็นใบ ให้กลายเป็นตาดอกพี่น้อง ให้น้ำบางๆ พี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ติดตามการออกดอกอะ ถือว่าสวยงามพี่น้อง ดอกก็ถือว่าใช้ได้ก็นี่ครับ เราต้องติดตามการออกดอกนี่ครับ ตอนนี้ช่อยาวประมาณ 10 เกือบ 4-5 เซนพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ ครับ ดอกสวยพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็รอการให้น้ำพี่น้อง ก็รออีกแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้อากาศยังเป็นร้อนๆ หนาวๆ หนาวบ่ถึงกับหนาวคัก แต่ว่าการตาดอกนี่เห็นชัดพี่น้อง ดอกสวยงามนี่ครับ ดอกสวยก็อัปเดตวันที่ 11 ธันวาครับ 2566 พี่น้อง ตอนนี้ตาดอก การสะสมตาดอกมาเพียงพอ การสะสมตาดอกสวยงามพี่น้อง การให้ปุ๋ย 0 5 12 34 นี่มีผลหลายพี่น้อง นี่ครับ ถ้าเอฟซีทุกท่านฉีดปุ๋ย 0 5 12 34 ช่วงสะสมตาดอกประมาณเดือนกันยา กันยาถึงเดือนตุลา ใส่ประมาณสักสองสามเทื่อเนี่ยก็ถือว่าผ่านพี่น้อง นี่ครับ ผลของการใส่ปุ๋ย 0 5 12 34 ครับ ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง เป็น นี่ครับ ก็ตอนนี้มันจะรอให้น้ำพี่น้อง รออีกแป๊บหนึ่งครับ ประมาณวันที่ 20 ก็ให้น้ำบางๆ พี่น้อง เริ่มให้น้ำแล้วครับ ที่สวนผมจะคิดว่าเริ่ม